คนส่วนใหญ่ที่บ่นว่าเหนื่อย ก็คงไม่ได้หมายถึงเหนื่อยกายสักเท่าไหร่นะโยม ส่วนใหญ่ที่บ่นว่าเหนื่อยก็คือเหนื่อยใจนั่นเอง น่าจะเป็นการเหนื่อยใจมากกว่าเหนื่อยกาย ฉันเหนื่อยเหลือเกิน เมื่อไรจะออกจากเรื่องแบบนี้ได้เสียที เมื่อไรจะเอาเรื่องนี้ออกจากหัวฉันไปได้เสียที เหนื่อยใจเหลือเกิน ส่วนใหญ่จะเป็นการเหนื่อยใจทั้งนั้นนะโยมนะ ท่านทั้งหลาย เมื่อเราเห็นสัตว์ตัวเล็กๆเดินอยู่ เดินสวนกันไปสวนกันมา เราโชคดีขนาดไหนหนอ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า การได้เกิดเป็นมนุษย์นี้ยากนัก การเกิดไปเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานเป็นของง่าย เพียงแค่การตามใจกิเลส ก็ได้ไปเดินอยู่แบบนี้ แต่พระพุทธเจ้า ก็เคยเหนื่อยใจแบบที่เราบ่นว่าเหนื่อยใจเหลือเกิน พระองค์ก็บ่นว่าเหนื่อยใจแบบนี้มา เนิ่นนาน แต่สุดท้าย พระองค์ก็มารู้หลัก ว่าจริงๆการเหนื่อยใจ ก็เกิดจากการปรุงแต่งของจิตนั่นเอง พระองค์หยุดการปรุงแต่ง ไม่ปรุงเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ รู้อะไรก็สักแต่ว่ารู้ เห็นก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินลิ้มรสสัมผัสคิดนึก ก็เพียงแค่รู้และไม่ปรุงแต่งต่อ ความเหนื่อยใจก็เบาลง และสุดท้าย เมื่อพระองค์ได้ฝึกและสะสมบารมีมาเนิ่นนานด้วยการทำอย่างนี้ ความไม่ยึดมั่นถือมั่นก็เกิดขึ้นกับพระองค์ และไม่ต้องกลับมาวนเวียนว่ายเดินอยู่อย่างนี้ให้เหนื่อยใจอีกเลย เหนื่อยกายไม่เท่าไร เหนื่อยใจ ก็ต้องฝึกใจกันนะโยม